เอาเรื่องของการนอนเนี่ยแน่นอนฮะบางทีเราก็นอนผิดที่ผิดทางนะหรือว่าเรานอนถูกทางแล้วก็ไม่รู้นอนไปนอนมาตื่นมาเฮ้ย เพื่อนหายแล้วใครมาอยู่กับฉันล่ะเนี่ย เอา
อุ๊ย
บอกมาใครมีประสบการณ์แบบนี้
ค่ะ
คือคุณหลับในห้องเรียน
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทีมงานเสื้อขาวเนี่ยนะเขาคงจะอยู่กันเยอะในช่วงคาบเรียนนั้น
ทีมงานเสื้อขาว ค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันน้องสองคนนี้หลับอยู่
ค่ะ
อุ้ย
อุ๊ย
ยังไม่ตื่นเลย
เลิกเรียนแล้วหมดคาบเรียน
ค่ะ
เพื่อนหายไปหมดเหลือสองหนุ่มนี้กำลังนอนอย่างเพลิดเพลินและแน่นอนทีมงานเสื้อฟ้าเขาต้องมาใช้ห้องต่อ
ค่ะ
เออ
เขาก็มาเรียนต่อไง
เป็นการเวียนห้องเรียนกัน
ค่ะ
ถูกต้องส่วนพ่อหนุ่มเสื้อขาวสองคนนี้ยังเลย ยังไม่ตื่นเลย
ยังสลึมสลือ
งัวเงียอยู่
คำถามคือเพื่อนทำไมไม่ปลุกเพื่อนทำไมไม่บอกทิ้งเพื่อนเอาไว้ที่กลางทาง
โอ
ค่ะ
้
โอ้โหปล่อย
คุณลองคิด
ให้เขาหลับงี้ได้ไง
ถ้าบอกมันจะสนุกเหรอ
เออ
ใช่ไหม
จริง
หรืออาจจะบอกแล้วแต่ว่าเขาหลับลึกไง
อันเนี้ย ผมเข้าใจนะแกล้งเพื่อนมันเอาบอกตรงๆมันไม่ดีแต่มันสนุกจริงๆ
แต่มัน
แม่คุณก็เคยไหมเนี่ยเคยหรือเปล่าคุณอะ
ทำ คุณก็ทำ
เคย
หรือคุณเป็นคนโดนกระทำบอกมา
นั่นสิ
ผมไม่เคยแต่
คุณไม่เคยหลับ
ไม่เคยแกล้งเพื่อน
อ๋อ
แต่เคยหลับอันนี้ยอมรับ
ค่ะ
เออ
แต่เห็นแล้วแบบสงสารอะนะยังไงซะบอกเพื่อนหน่อยอย่าปล่อยให้เพื่อนเดียว
ค่ะ
แล้วเพื่อนตื่นมา
ดาย
ค่ะ
ตกใจเห็นไหมรีบลุกลี้ลุกลนเลยอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้เมื่อกี้แอบล้มไปด้วย
ใช่
ค่ะยังไงก็เตือนกันละกันเดี๋ยวจะไปเรียนไม่ทันนะคะ
จ้า